สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมสุคนครับวันนี้พ่อมามีครับกันหอยลอยเมียครับกินข้าวครับลาบเป็ดครับ ลาบเป็ดตำบักทั่ว
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อครับเอ้ยครับเราจะเป็นถ้วยต้มครับ นะครับให้เพ้นถ้วยต้มได้ยังน้อยครับ เพิ่มเติมคือความรักครับเมื่อวานนี้ ตังที่ได้มาพี่ก็ให้หนูหมดนั่นแหละนะ
<laughs> เจ้าของมึงเหรอ
เอ้ยยินข่าวว่ารับเวียน
พี่ไปขายวัวมาพี่ก็ให้หนูหมดเลยเรื่องว่าซะ
เอ้ยยินข่าวว่าไปรับเวียนสัมปทานไว้เบิดพี่น้องครับ เอ้าไม่ยังมัน รับเวียนนี่สัมปทานไว้เบิด
ลูกค้าเขาติดต่อมาเองครับไม่เกี่ยวกัน
ลาบเป็ดครับพี่น้องครับนี่ครับลาบเป็ดลาบเป็ดลาบเป็ด เอาจานเบิดบ่นี่เท่านี้บ่ ลาบเป็ด ข้าวครัว ต้มเนื้อเพิ่นอยากต้มครับมันนี้ครับ ต้องใส่มือขึ้นนี่
โอ้ย
ใส่พลังงานหลายบ่ขึ้นนี่เรื่องเดียว
เจ้าของดีว่าเจ้าของเนี่ย
หืม
ก่อนตัวเป็นคนไปสั่งย่างอีลูปอีลูไปสั่งก่อนหมู่
ว่า
อยากต้มอยากเต็มอยู่ตัว
แง่ สองคนครับ หัวราคาลงนี่พี่น้องครับตอนนี้ครับ พี่น้องว่าอะไรรีวิวให้เบิ่งจังมือแน่ป่ะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับพี่น้องครับนี่งัวในห้วย ไปงัวในห้วยก่อนเลย ความกันแสนพี่น้องครับแม่ละแสนสี่แสนห้า ไปขาย38,000พี่น้อง
ลูกซูเปอร์เอ็กเนาะ
อืม
ลูกซูเปอร์เอ็กลูก SK466 สิมาขายตัวละ20,000 30,000จั่งใดบ้าติ
ขายเท่าไหร่
ก็ต้อง7-8 หมื่นขึ้นไปแล้วเนาะไปจะเป็นงัว้เถิกเพิ่นเนาะ
โอ
พ่อใหญ่ห้าวภูห้าวผาไปขายอยู่40,000กว่า
บ่เทียบปานนั้นบ่ถึงปานนั้น ขายแต่15,000ไป
อืม
ขายแต่15,000ไป
ห้อง45ห้อง42บ่ขาย แม่นหม้องมันแล้วตั่ว เลี้ยงต่อไปเขาว่า เลี้ยงให้มันได้เด้อพ่อใหญ่เด้อ
อืม
เบิดค่าหัวอาหารอีก5,000บัดนี้
อืม เพลงเลย
เลี้ยงวัวมันต้องเบิ่งกลไกตลาดพร้อมครับพี่น้องครับ
ไปเลย
งัวราคาลง เราเอาไปขายมันก็ได้ถูก งัวราคาถูกเขามาให้แพงมันบ่ขายนี่แหละ
อืม
ยาม2-3มื้อมาว่าจะขายบัดนี้มันบ่ได้เดะครับ ต้องขายตอนเขาอยากซื้อตั่วงัว
คือว่าเสียวมาอยู่สั่นก็ให้40,000ก็ได้
อย่าลืมว่าลำปี
ฮะ
อย่าลืมว่าลำปีสกินเฮ็ดมารอบหนึ่งแล้วนะ
มันสิเข้าอีกรอบแล้วลำปีนึง
งัวตัวละ200,000ก็หงายทวนมาแล้วนะ
ลำปีจะเข้าอีกรอบแล้วจังเบิ่งแล้ว
ซื้อยากักตุนไว้
เข้าแค่ลำปีเดียว เพิ่นเฮ็ดสเต็ปจะไม่รอดบ่
มาบอก
ฮะ
สูตรไผสูตรมัน
บ่ เออ สูตรพิซซ่าน่ากินเพิ่นพี่น้องครับ
มาบอกนะ
เพิ่นบ่บอกพี่น้องง่ายเด้อ
บ่บอกแหล้ว
เออ
สูตรลับเนาะ
เพิ่นเฮ็ดสเต็ป LA
<laughs> ใช้ยาแค่สองตัวครับพี่น้องบ่ต้องไปใช้หลาย
บูตูซิวเตรียมไว้พี่น้อง
ยาบำรุงนี่ ยาบำรุงนี่ห้ามเลยครับมันจะเป็นการเลี้ยงโรคเฮ็ดให้ตุ่มกระตุ้นขึ้นมา พยายามงัวออกตากแดดเป็นการฆ่าเชื้อ บ่ให้แมงวันมาจับ
จักหน่อยนี่แหละ แมงไหม้มันหลายแมลงบินมันหลาย ฝนตกห้วยนี่แหละ
คอกนี่อยากแนะนำให้เฮ็ดเป็นเพิงหมาแหงนเอา บ่อยากเฮ็ดเป็นจั่ว จั่งใดว่าติ หม้องไอ้เป็นสามเหลี่ยมน่ะมัน สิปิดยาก บ่คือเพิงหมาแหงน มันสิ บังบ่ให้ยุงเข้าไปยาก แต่บอกแต่ผู้อื่นดอกว่าคอกเจ้าของก็เป็นคือกันล่ะครับพี่น้อง คอกเจ้าของบ่ทันได้ล้อมอยู่ตอนนี้
เฮ็ดหยัง ตัวอยู่
คาเงินอยู่ คาเงิน
พากันหยัง
คาเงินบ่มี
หืม
คือเป็นตาแซ่บแท้บัด
พวกมันเลย
<laughs>
เอามาได้จั่งใด
คือเป็นตาแซ่บแท้ คาเงิน คาเงินไปสร้างบ่ทันมีเงินสร้าง สิ่งสำคัญคือ
คือว่าสิเข้าปางไม้เสมอเอื้อม
เงิน บางไม้ก็เขามีเครดิตกันเนาะ
หืม
เขามีเครดิตกัน
อืม
เขามีเครดิตกันเดะเขา มองตาก็รู้ใจเดะเครดิตเขา
ต้องเสียค่าผ่านทางเลยพี่น้อง
บ่มี
เสียค่าผ่านทางเลย แก้ไม้รักหัวต้องเสียค่าผ่านทางเลยฮะ
บ่มีครับ เจอกันเลยปางใหม่พรุ่งนี้
เคยเครื่องพร้อมแล้วยัง
เขาบ่จับเองดอกของแนวซี้
เสียวจักลักนะ จะเบิ่งไม่แล้วบ่
เขาบ่จับเองของแนวซี้นะ
โอ้สั่งมาอย่างเดียวเลย
โอ้ย
โอ้
เขานั่งเบิ่งอย่างเดียวแหล้ว
<laughs> เอออาจจะเห็นนี่ดอก ห้ามโทรหาน้าเมือน
โอ้ย
ห้ามโทรหาน้าเมือน
เขามีทีมซักล้างของเขา
อืม
เขามีทีมของเขานะการทำงานนะ
เอาเถอะ อืม
เขาออกแบบวิศวกะกันมาบ่แห้ง
เออโอเคโอเครับปาก หามว่าไอ้นี่ไง
มามี่มามี่
<laughs> จะรับสายนะมือนี่
เออ
เออจะรับสายแล้วนะ
ก็
เออ
มันคือคนบางคนไปเอาเฟืองเราติดลงหมดแล้วกันล่ะ
<laughs>
ไม่ใช่เขาเนี่ยไม่ใช่เขาเนี่ย เจ้าอยู่ไสเนี่ยมาเดี๋ยวนี้เด้มาเดี๋ยวนี้เด้ มาเด้อมาเด้อ การไปเอาของหน้าเขาบอกหลายเทื่อแล้วน้ำแดงอย่าให้ขาด
โอ้ย
ธูปเทียน
กูวันพ่อคอยเกมแดง
ก็จังว่ามันขาดจะโลอยู่แนวสั่นแล้วล่ะ
อืม
ไปหน้าไผก็รถปีนรถคว่ำไปสั่นแหล้วคันบ่เชื่อมันนั่นแหละ
อะไรก็มีคอยนี่ ก็มี คนผู้นี้ เจ้ายังงมง่าย
หือ
ยังงมง่ายยังงมง่าย บ่มีคนผู้นี้บ่มี
ข้อยเลื่อยไม้ข้อยบ่เคยขาดเด้ธูปเทียน
อืม
ข้อยเอาไม้ใหญ่ลงข้อยบ่เคยขาดเด้
อืม บ่มีบ่มีเลย
โอ้ยเคลียร์ทางซะก่อนนะข้อย
อืม บอกเขาตรงลงไปก่อนบ่
หือ
ตรงลงไปก่อนเด้อบ่เรื่องเด้อ
แม่น
<laughs>
ไปเด้อไปเด้อ
อืม ประมาณเพื่อนเพื่อนซ่านเขาเนี่ยบ้างเนี่ยนะ
เทวดาอารักษ์อยู่นี่ก็ได้ไปซะก่อน
เบ้อ
อ้ำมันต้องเฮ็ดแหล้วครับพี่น้อง
มามีมามีมามี
มันต้องเฮ็ดครับ
เออ ไปบอก
พอเขาเลื่อยไม้ยางใหญ่ตะกี้เขาว่า
อืม
โซ่ขาดอยู่3เส้นเขาว่า ตัดบ่เข้า
ว่า
จุดธูปกับน้ำแดงขวดเดียวเท่านั้นเขาว่า
อืม
หงายตึ้มลงโลดเขาว่า
เออ
นี่คือความเชื่อครับพี่น้อง
ตะกี้เฮ็ดบ่ได้
นี่คือความเชื่อเดะ
อืม
ฮ้วย มันยามตะกี้อีหล่ากับไผส่ำโอ่งมังกรส่ำโอ่งอั่นกินน้ำใหญ่เราพู้นแหล้ว
องค์แดงพุ่น องค์ขาวใหญ่น่ะบ่
โอ่งขาวใหญ่บ้านเรา
เออ
ใหญ่ไม้พอเป็นหลังพู้นแหล้ว
อืม
ไม้เรือนได้เฮ็ดได้เป็นหลังพู้น นี่คือความเชื่อครับพี่น้อง ทำไมอูมามิบ่เชื่อก็แล้วแต่เลาดอก แต่เลาได้ลูกสาวอยู่ดอกบ่เป็นหยังดอก
<laughs> เอามี
เพราะว่ารถเลาก็ไปปีนอยู่นาผมเทื่อหนึ่งแล้ว นาเจ้าของก็เกือบปีนแล้วล่ะ
เป็ดละเป็ด เอ้ย ผมไม่ได้ทางนั่นเด้อ คือเรื่องว่าหันเนี่ยทาง
โอ้ เขาแก่มาอยู่เท่าใดปีเพิ่นเขาปี
โอ้ยทำไมจักเกือบตายแหละปีนั้น
<laughs> อันมันแก่ไม้เนาะ
เกือบตายตัวแจ็คนั่งกับพันตัวคือว่า
อันมันแก่ไม้ แล้วสิพาพี่น้องไป สัมผัสบรรยากาศครับสตูดิโอกำลังก็สิเริ่มแล้ว
เสาเท่าไหร่ก็เสาสี่ต้น
เสาเก่า
ฮะ
เสาเก่า
ที่มันสร้างเข้าอะไรมันเนี่ยก็ 2,000
4,000 เอายังแพ้
ค่ามากในบัน 2,500
ค่าม้างแสเขาบ่ทันได้ม้างเขาเฮ็ดใหม่
แน่ เลยแม่บ่ให้อันเอาลง
บ่เกี่ยวกัน
ฮะ
เขาเอาใหม่มาใหม่อีกคนละส่วน เขามีเป็นสเต็ปสเต็ปของเขา ตอนมันของตายไปแล้วม้างมื้อใดก็ม้างได้ เขาไปสิม้างเรือนเพซานบ่แม่นเพิ่นเดะ แอ๋วแม่อยากได้เมีย ไห้ร้องท้องแตก
โอ้ย
อยากได้อย่ามันอยากได้แรงเมีย
แม่นบ่เด้
อยากได้หลายหลาย
แม่นบ่เด้ใครอะ เสียนยงนะเสียนยงนะเสียนยงนะ อันว่าบ้านนี่คือยังว่าเอาให้เขาอยู่บ้าน
แม่จ๋าแม่ไปหมั้นสาวให้ลูกที ถูกคีงเพิ่นเด้อคันเปิดเพลงนี้ หัวใจลูกนี้แล้วแหละ
เอาแล้ว
มักหลายพี่น้อง ความรักมารุมล้อมครับว่า ปานกระสุมงุมกะท้อ
เอาแล้ว
หนีสิหนีก็หนีบ่ออก เว้าให้แม่เพิ่น หาเงินบ่ใช้ก็ใบมันก็เหี่ยวเป็นใบตองกุงพู้นแหละแหมเพิ่นว่าสิบ่เต็มเดิ่นหมดบ่สิดูกวดบ่เพิ่นว่า ไปไปแม่เอาไปขอเขาพู้นแหล้วเพิ่นเว้า มีวาดมีทรงคือหยังนี่ตั่ว
น้องมักซาเขียว อ้ายมักนมเหี่ยว พ้อกันวานนี้แหละ
อ้อ ว่าเห็นคู่สมัครปีสร้างมันทาดูคู่กับดอกไม้ได้วานนี่
ฮะ
เพิ่นคู่ทาดูคู่กับดอกไม้ซอยใหญ่เด้
โอ้ แอบส่
มีคนมาคอมเมนต์มาเนี่ย
องเฟซเขาดิครับ
ว่ามีคนมาคอมเมนต์
ว่า
ซื้อเองเท่าไหร่เขา <laughs> ซื้อเองช่อเท่าไหร่เขาวะ
เออเครียดเลยเนาะ
หัวจะเพิ่น
ฮะ หืม
รู้ทันได้ไงเพิ่นวะ รู้ทันได้ไงเพิ่นวะ ซื้อเองช่อละเท่าไหร่เขาวะ
อืม
<laughs> ช่อดอกไม้ซะสวยซะหรู
อ๋อ
ถ้ามันสมัยอยู่ร่วมกันตะกี้ อารมณ์หัวใจมาติดอกเลยเด้อค่ะ ฮอดวันวาเลนไทน์อะ
อ๋อ อันที่เว้าสู่ฟังนี่ คิดฮอดนมเหี่ยวเขาบ่เรียกไงก็ยัง
บ่ <laughs> เพื่อนร่วมงาน
ฮะ
หมายถึงว่า
ที่เว้าสู่อ้ายฟังนี่คิดฮอดนมเหี่ยวเขาสมบ่เรื่องใด
เขาไปอยู่สมัครปีศาจแล้วเขาก็มีชีวิตที่ดี
หืม
เขามีชีวิตที่ดี
บ่แม่นซ้ำว่าปีศาจเขาเอิ้นอิหยังวะ
นคร
ฮะ
นคร
เออ
ชื่อสมัครปีศาจอันดีแล้วข้อยว่า
อืม
อ้าว ผู้ใด
ข้าง
อ้าว คือทีทางลงไปบ่สนใจเจ้าของนำเลย
เอาใหม่มาจัง
ที่จริงฉายานี่ก็บ่น่าเว้าดอกอายเขา
เป็นหยัง
เป็นฉายาของพ่อใหญ่อูมามิเพิ่น
เป็นหยัง
ฉายาโดยเจ้าเว้านี่นะ
เออ
ให้เว้าให้ข้อยน่ะ เป็นฉายาของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ
ให้ผมแนวเลยยัง
ผมแต่งให้เพิ่นนะ
อืม
ในหอยลอยเมียนี่แหละไอ้อูมามิ ฮามวานเนี่ยนะ
อืม
กินข้าวปลาต่อ ขนมเปียกปูน
อืม แซ่บพี่น้องครับ
ช่วงนี้ทีมงานก็สิเบาบางนะครับพี่น้องยากภารกิจ หลายๆส่วน
อ่ะพี่น้องครับขนมครับแม่เลียดไห้ครับ แม่บ่เฮ็ดก็กินบ่ได้ครับ
แม่น บ่มีเงินซื้อเขาแหล้ว
สามารถสั่งได้ถุงบ่ได้กับถุง10 บาท
ถาดละ400
หึ
ถาดละ400
อืม ส่งมาส่งมาเครื่องสร้าง
บ่นะเฮ็ดจั่งใดเขาว่าอยู่บุรีรัมย์สิไปส่งเขาได้จั่งใด
<laughs>
มาเอาเองล่ะเนาะ
อิหยังคือไปสั่งบาบุรีรัมย์
อ้าวแต่เขาว่าอยู่บุรีรัมย์เขาสั่งไปที่นั่นเลยเขาอยู่กรุงเทพไปว่าซั้น ไปส่งฮอดเรือนฮอดซานพอดีแหล้ว
สนับสนุนบ่แน่ครับพี่น้องครับ คำว่ามีเงินพ่อคาดองครับ
โอนเงินเข้าบัญชีให้ซะ
หึ
โอนเงินเข้าบัญชีให้แทนซะสนับสนุน
อืม
ผู้ละ5 บาท10 บาทครับพี่น้อง
อืม
เป็นทุนในการสร้างสตูดิโอ
อืม
เขาเจ้ามาส่งกันซื่อๆ เขาเจ้ามาส่งกันซื่อๆนะ
อืม
โอ้ สมกับเป็นหมาเนาะดูเห่าคักเว้ย
อ้าว เอาพี่น้องครับนี่เขาสองคนกันหอยแซ่บๆสองคน สำหรับคลิปนี้ครับพระเจ้ามีกำลังเมียครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ